ถึงแม้เส้นทางที่หนูเลือกจะรู้ว่ามันเสี่ยงแค่ไหน แต่เพราะปากท้องของผู้อยู่เบื้องหลังหนูจึงจำต้องยอม สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายลินก็สิมาต่อเรื่องเล่าของมาดามต่างแดนตอน หนีสู่ชีวิตอยู่บาเรนเนาะค่ะเนาะเรื่องราวของเราสิเป็นจั่งใด มาจั่งใดก็ติดตาม EP ที่3ต่อเนาะค่ะเนาะซึ่งก่อนที่สิไปเข้าเรื่องเข้าราวของเรานั้นยายลินก็อยากสิบอกหรือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจนิดนึงเนาะค่ะเนาะว่าชีวิตของคนเฮามีทางเลือกที่บ่คือกัน ถึงแม้นว่าทางที่เลือกจะรู้ว่ามันเสี่ยงอันตรายแค่ไหน อาจจะไม่มีชีวิตกลับมาหาพ่อหาแม่หรือว่าเห็นหน้าลูกรักก็ตามแต่ว่าสาวๆหลายๆท่านก็ยอมเสี่ยงที่จะไปเพื่อปากท้องและ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ความจนมันน่ากลัวเนาะค่ะเนาะ สาวๆหลายๆท่านจึงยอมเลือกเดินเส้นทางนี้เฮาก็สิบ่ตัดสิน ทางเลือกของผู้ใดเนาะค่ะเนาะสิ่งที่เราควรจะทำได้นั้นก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะค่ะมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากตอนที่แล้วตอนที่2นะคะเนาะ ขายตัวที่มาเลเซีย ตอนนี้เป็นตอนที่3มุ่งหน้าสู่บาเรนเนาะค่ะเนาะยุติการเข้ามาเลเซียในช่วงนั้น ต้องหาหม่องไปใหม่ยายลินเอ้ยเพื่อที่ คือออกบ้านมาแล้ว ก้าวขาออกมาแล้วหนูต้องได้เงินหนูต้องได้งานหนูต้องได้เงินค่านมให้ลูกหนูต้องได้เงินค่ายาให้แม่ที่ป่วยนะคะเป็นจั่งใดหนูก็ต้องสู้ค่ะยายลิน พอเหตุการณ์ที่หนูจำเป็นสิต้องใช้เงินแล้วก็รายได้ของครอบครัวดูแลพ่อแม่และลูกสาวมาจากหนูคนเดียวคือตอนนั้นน่ะแม่ของหนูเส้นเลือดในสมองแตกเพราะว่าเลาติดเหล้าหลายเฮ็ดให้ความดันสูง ความดันสูงโลหิตสูงจากที่พ่อต้องไปปลูกกระท่อมน้อยอยู่ริมแม่น้ำ แม่ก็บ่ให้เข้าบ้านแม่บ่เอาผู้ใดช่วงนั้นสรุปคือพ่อของหนูคือคนที่ ต้องหันกลับมาดูแลแม่ มาพาแม่ไปหาหมอแม่เป็นอัมพาตครึ่งซีกนะคะยายลินนอนติดเตียง ก็หันหน้ามาคุยกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีณตอนนี้ลูกสาวของหนูที่จ้างเขาเลี้ยงก็ต้องเอากลับมาไว้บ้านพี่สาวที่ทำงานห้างก็ต้องลาออกกลับมาอยู่บ้านเพื่อมาช่วย พ่อของหนูนี่ ที่ดูแลแม่คนเดียวบ่ไหว ต้องออกจากงานมาซ่อยเหลือกัน แน่นอนก็ต้องดูแลแม่ไปนำ ดังนั้นค่าจ้างที่เคยจ้างคนเลี้ยงลูกก็บ่ได้จ่ายตรงนั้นแล้ว ก็ต้องนำมาหมุนกินใช้ในครัวเรือน สรุปก็คือ หนูมีหน้าที่หาเงินค่ะยายลิน พี่สาวมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวของหนู รายจ่ายอยู่ที่หนูคนเดียว บ่มีก็ต้องหาให้มี ไปบ่ไหวก็ต้องไปให้มันไหว ช่วงนั้นเพื่อนที่ว่าฮักแพงกันก็ได้พาไปพบคนรู้จักเพื่อสิพาไปบาเรนนะคะ เพื่อนก็ติดต่อเขาให้จนได้มีโอกาสได้ไปบาเรน และมารู้ตอนถึงบาเรนแล้วว่าเพื่อนรักมันได้ค่านายหน้าที่ส่งหนูให้แม่แท็ก คือกินค่าหัวของหนูนั่นเอง หนูต้องใช้หนี้ 150,000 บาท ณ ตอนเดินทางไปกันสองคนค่ะยายลิน มื้อแรกที่ไปถึงนะยายลินเอ้ย แม่แท็กคนไทยให้ไปรับและส่งเข้าตึกทำงานเลย เริ่มงานทันที บ่เห็นแสงเห็นตะวันยายลินเอ้ย บ่อยากสิเว้า อาหารแม่แท็กก็สิซื้อมาให้ ทำกินกัน ห้องของโรงแรม ค่ากาน้ำร้อนใบเดียว มาม่าอาหารกระป๋อง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หดหู่มากๆ นะคะ ด้วยความที่หนูเป็นคนผอมแล้วก็โตดำ หนูก็เลยบ่ค่อยได้งาน เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่สิเป็นแขก แขกชอบผู้หญิงโตอวบๆ ยายลิน เฮ็ดงานได้ 14 มื้อ ใช้หนี้ไป 70,000 กว่าบาทแล้วยายลินจ๋า แม่แท็กขายต่อไปอีก ไปอยู่กับแม่แท็กอีกคนอื่น ที่ส่งเด็กจับแขกตามผับตามบาร์ทั่วไป เมื่อหนูมาอยู่กับแม่แท็กคนที่สอง เขาก็คือผู้หญิงไทยที่ได้สามีบาเรนเด้อยายลิน เช่าบ้านอยู่มีสามห้องนอน หนึ่งห้องนอนอยู่กันสี่คน ปูที่นอนปิกนิกนอนกับพื้นเรียงกันยายลินจ๋า เป็นผู้หญิงไทยทั้งหมด บางคนมีเงินก็จะบินไปต่อวีซ่าที่โอมาน และอีกหลายคนไม่มีงานไม่ได้เงินก็ต้องอยู่แบบผิดกฎหมาย ถึงตอนนี้บอกเลยค่ะว่า บ่มีผู้ใดอยากอยู่แบบผิดกฎหมาย แต่ความปากกัดตีนถีบสู้เพื่อให้อยู่รอด ก็คือความจำเป็นที่บีบบังคับ พี่คนหนึ่งจบปริญญาโทก็ผ่านมาหมด สุดท้ายความผิดหวังแล้วก็โชคชะตาก็ต้องทำให้เราเข้ามาทำงานในจุดนี้ เนี่ยคือบุคคลหลายๆ คนที่หนูได้พบพ้อได้สัมผัส ได้มีโอกาสที่อยู่ในจุดนี้ ซึ่งหลายๆ ท่านก็บ่ได้คิดว่าสิต้องมาอยู่ในจุดนี้นะคะ ค่ะ อยู่กันอย่างคนที่ตกที่นั่งชะตาเดียวกันยายลินจ๋า แค่หาเงินจ่ายค่าเช่าห้องยังลำบากเลย ถอยก็บ่ได้ เพื่อนมีแฟนเป็นทหารอเมริกัน ก็ออกไปอยู่ด้วยกัน ได้เพื่อไม่ต้องจ่ายค่าห้องแต่ต้องแลกกับการเสียตัวฟรี เพื่อนอีกสองคนโดนแฟนตัวเองหลอกไปให้คนอื่นข่มขืนทีเดียวอีก 20 คนยายลินจ๋า โชคชะตาของสาวไทยในต่างแดนนั่นคือเรื่องจริงนะคะที่หนูเว้าอยู่นี่ พี่อีกหนึ่งคน โดนข่มขืนตบตีหน้าเขียวหน้าบวมทิ้งไว้กลางทะเลทรายส่วนหนูได้งานมันพาไปห้องมันมันกระชากเสื้อผ้าตีท้องบีบคอหนูสู่มันแต่บีบคอหนูหนูนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ ถ้าหนูสู้หนูก็คงสิบ่รอดหนูก็เลยปล่อยให้มันเฮ็ดสารพัดสารเพแล้วแต่มันสิกระทำ กับโตหนูเสร็จแล้วหนูก็หอบเสื้อผ้าหนีออกมาเกือบเอาชีวิตบ่รอดยายลินจ๋าอยู่บาเลนสิเดินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้ เด็ดซะมอเล่อย่างเดียวยายจ๋า ผู้หญิงไทยเฮ็ดงานตกตึกถูก ทำลายเสียชีวิตหนึ่งคนซึ่งณตอนนั้นก็มีข่าวออก ซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้ยินจากข่าวนะคะที่มีหน่วยงาน จากเมืองไทยไปซอยเหลือได้ออกมาได้บ่กี่คนณตอนนั้นถ้าหาก ทุกคนฟังข่าวอยู่ก็อาจจะจำข่าวนี้ได้ซึ่ง ในนั้นก็มีหนูที่อยู่ใน นั้นด้วยนะคะ ช่วงนั้นอยู่ไปก็บ่ได้เงินหนูก็อยากกลับบ้านหาลูกหาพ่อหาแม่แต่แม่แท็กบ่ยอมก็ต้องเงินคืนเงินเขาก่อนเขาก็เลยเอาพาดหนูไปจำนำกับคนไทยอีกคนหนูก็บ่มีพาสปอร์ตตอนนั้นหนูถึงได้ออกมาจากแม่แท็กที่สองมาอาศัยอยู่กับเพื่อนเงินสิส่งกลับให้พ่อให้แม่ค่านมลูกก็ถูกผู้หญิงไทยนำกันที่พักห้องเดียวกันขโมยไปอีกเบิดความหวังยายลินเอ้ยช่วงนั้น สิกลับบ้านเงินก็บ่มีหนังสือเดินทางก็ถูกนำไปจำนำจนมาเข้าเดือนที่8ของการใช้ชีวิตอยู่บาเลนเจอลูกค้าคนอังกฤษสงสารเขาให้เงินมาไถ่หนังสือเดินทางและซื้อตั๋วเครื่องบินให้กลับไทย ไปอยู่บาเลนบ่ได้อีหยังเลยยายลินเอ้ยมีเงินติดตัวกลับมาเมืองไทย 5,000 บาทเท่านั้นมาถึงไทยเลยต้องเอาโทรศัพท์ไปจำนำได้เงินมา 1,800 บาทค่ะหนูก็เลยตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดทำสวน ปลูกผัก อยู่กับครอบครัวสักระยะหนึ่งแต่ว่าความจนมันก็น่ากลัวเนาะค่ะเนาะรายได้บ่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเห็นพ่อเห็นแม่อยู่ในสภาพนั้นหนูก็ทนอยู่บ่ได้ นี่คือการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งของชีวิตของหนูนะคะ ที่หนีจากบาเลนมาอยู่บ้านแต่ก็ไปบ่รอดนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของหนูที่สิไปสู่ชีวิตในต่างแดนอีกครั้งหนึ่งหนูสิมาบอกให้ฟัง EP ต่อไปนะคะว่าหนูไปประเทศใดชีวิตของหนูเจออีหยังแน่ ตอนนี้หนูก็สิพัก EP นี้ไว้ซะก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กำลังใจหนูมาตั้งแต่คลิปที่แล้ว ขอบคุณยายรินที่นำเรื่องราวของหนูออกมาเว้าเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ หรือว่าสิเป็นกำลังใจให้สาวๆหลายคนที่ท้อแท้กับชีวิต ถ้าฟังชีวิตของหนูแล้ว อาจจะมีกำลังใจสู้ชีวิตมากขึ้น เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกัน ความลำบากของแต่ละคนก็แตกต่างกัน ทั้งนี้หนูก็ขออวยพรให้ยายรินมีสุขภาพที่ดี และก็เพื่อนๆที่สู้ชีวิตในต่างแดนทุกคนมีสุขภาพที่ดี โชคดีมีชัยนะคะ แล้วหนูสิมาต่อ EP ต่อไปเด้อค่ะเด้อ ค่ะ จบ EP นี้ไปแล้วพี่น้องจ๋า ค่ะ เป็นจั่งใด ชีวิตของสาวไทยเนาะค่ะเนาะ จะมีสักกี่คนที่กล้านำเรื่องจริงของตัวเองออกมาพูดนะคะ ซึ่งยายรินเอาออกมาเว้ามาสู่ฟังนี่ก็บ่ได้หมายความว่าสิเป็นแนะนำแนวทางผู้ใด แต่ให้เป็นกำลังใจสำหรับหลายคนที่ท้อแท้อยู่ ณ ตอนนี้ ชีวิตของเรามันแตกต่างกัน ความสุขของคนเราก็ต่างกัน ความทุกข์คนเราก็ต่างกัน ขอบคุณเด้อค่ะ พ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ